บาลไหนอะ
โรงพยาบาลศรีธัญญา
อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดอุตรดิตถ์
อำเภอ
อำเภอกระบี่
ตำบลอะไรอะ
ตำบลตะโก
บ้านเลขที่
58 444
บ้านเลขที่ยาวจัง
ใช่
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ใช่โทรศัพท์
ไม่เจอเลย ทำตัวนี้ก่อนดีกว่า แต่นะ ทุกคน
ดำดงดำดง ฉัน
เป็นอะไรนั่นน่ะ
หัวใจฉันจะหยุดเต้น
โอ้ยท่านเสียเลือดมากแน่ๆถ้าอย่างนั้นเราจะ โอ้โหแบะนึงนะเดี๋ยวเราจะ CPR ครั้งที่หนึ่งนายกฤษดาบารมี เพชรวิเชียร น้องนุ เข้า CPR ครั้งที่หนึ่งขอ ผู้ช่วย8คนพร้อมเครื่องมือลวด38ลวดเบอร์14และลวดเบอร์54เข้ามาช่วยพร้อมพระพุทธรูป
เฮ้ย เอาลวดกับพระพุทธรูปมาทำอะไรเนี่ย
เอาลวดออกมาพันแผล พระพุทธรูปออกมาที่พึ่งทางใจ
หั
ดีกว่า
วใจจะหยุดเต้น
โอเค CPR ครั้งที่หนึ่งนับ1 2 3 4 5จนถึง100พร้อมเครื่องมือชูชีพและช่วยเครื่องหายใจ
เอ้ย
เราสั่งการอยู่นั่นนะ
มัวแต่สั่งจะตายแล้วเนี่ย
แกจะ หยิบเงียบเอาใหม่หนึ่งสองสามฮิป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  ท่านได้ขึ้นหรือไม่ท่านได้ขึ้นหรือไม่
เฮ้ยไปฟังอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ ฟังตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้
ตรงนมอ่ะ
อยู่ตรงนี้หัวใจอ่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
นมเหรอ ไม่ได้โอเคตรงอกดีกว่า
นุ่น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 
หัวใจดังน่ารักมาก หัวใจดังบอกว่านุ่นนุ่นนุ่นแบบเนี้ย เฮ้ยถ้าอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยหายใจ ลมหายใจไม่มี
เป็นอะไรอ่ะ
มันต้องผายปอด
ท่านจำผิดหรือเปล่านั้นน่ะถ้าหากว่าผายปอดท่านต้องจมน้ำมาเลยนะ อันนี้โดนยิง
ดำดง
ที่ท่านจะให้ข้าพเจ้าผายปอดท่านเลยนะ ท่านถ้าอย่างนั้นเอาสบู่ฟอกหน้าก่อน
ดำดง เดี๋ยว
ฟอกหน้าก่อน
เอามาฟอกทำไมอ่ะ
ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวเราจะทำให้
ฉันโดนยิงที่ขาเนี่ยเมื่อไหร่จะรักษาสักที
ถ้างั้นตะแคงฝั่งนี้โอเค ตุ๊ดตุ๊ด
นี่ทำอะไรเนี่ย
เราสักประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวแมลงมันจะวิ่งออกมาเอง
นี่มันทำอะไรแน่ๆเนี่ยตายซะมั้ง
ท่านจะทำอะไรแล้วนั่นน่ะ โดนยิงหรือไม่
โดนยิงนะสิ
ถ้างั้นเราจะกรีดแผลท่านแล้วนะ
จะทำยัง
ได้เราจะนี่คือมีดท่านไม่ต้องมองนะถ้าท่านกลัวนี่อันนี้ดีกว่า โอเค นับ1 2
โอ๊
ยังไม่ได้
ย
ลงแผลเลย เธออยู่นะเนี่ย เอามานะดู
โอ้ย โอ้ย ดำดง ดำดงก็เจ็บโอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวลาละ
เฮ้ย
เอาไหม
เฮ้ย
จะแพ้ไหมไม่เอาอะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ดำดง
ตลกเลย เฮ้ยเลย
ดำ
จะ
ดำดง
โอ้โหแผลท่านยาวพืชเลย ทำไมแผลท่านยาวขนาดนั้นน่ะ
ก็หมอกรีดเนี่ยดิ
เอาข้าพเจ้าเกียรติหรือ
ใช่นะสิ
ขอโทษทีถ้าอย่างนั้นท่านก็ดูฟันซะก่อน ไม่มีฟันผุใช้ได้ โอเค ท่านเจ็บหรือไม่
เจ็บนะสิ
ถ้างั้นเราจะ เย็บแผลให้ท่านเอง
เย็บได้สักทีเถอะ แล้วไปจีเฮ้ยหมอ เดี๋ยวหมอ ฟังมั้งนี่ฟัง
ใช่ไหม เฮ้ยเลย
หมอโหเย็บรอยหน้ารอยตาด้วย อะ
อะไรอะ
หมอ
มัน
หมอ หมอ เย็บไปยันหัวแล้วเนี่ย
โอ้โหท่านโดนยิงหัวใช่หรือไม่
ไม่ใช่ แล้วหมอเนี่ยกรีดแผลแล้วใช่ไหม
ทำไม ใช่
แล้วเย็บไปแล้ว
ใช่
กระสุนยังไม่ได้เอาออกมาเลย
เอาข้าลืมเอากระสุนออกมากันนั้นหรือ เอาไม่เป็นไรข้าฝากไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้นะนั่นน่ะกระสุนนั่นน่ะ แค่เสร็จแล้วนะ ท่านปวดแผลหรือไม่ ปวดแผลหรือไม่ ปวดไหม
ปวดมาก
กินยาก่อน
เฮ้ย
นี่คือยาหลังอาหาร
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
มันเม็ดใหญ่ขนาดนี้จะกินยังไงหมดแล้ว
ถ้างั้นหักครึ่ง กินได้ พอดี
หักครึ่งด้วย
ใช่ถูก โอเค อ่ะเดี๋ยวข้าพเจ้า ก่อนท่านจะไป ฉีดโบท็อกซ์บนหน้า
ท่านจะมาฉีดได้ยังไงฉีดมั่วซั่วเนี่ย
ข้าเรียนมาแล้วนั่นน่ะ
เรียนอะไรเรียนหมอเหรอ
เรียนลำมา เรียนนาฏศิลป์มา
แต่มาผ่าตัดเนี่ยนะ
ใช่
พอได้แล้วหมอเสร็จยัง
เอ๊ะ
เสร็จหรือยัง
หิวข้าวอ่ะ
เนี่ยรีบกลับไปเข้าไปกิน ได้ข่าวว่าแม่คนนั้นเขามารอถ่ายรูปอยู่แล้วนะ
โอเค ไม่เป็นไรข้าพเจ้า ท่านเอาวันนี้พกไปด้วยปะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เผื่อท่าน ปวดแผลกลางทาง
มันไม่ใช่
ค่อยเอาอันนี้เก็บก่อน เก็บก่อนเดี๋ยวข้าเก็บก่อน ไปแล้ว